นี่คุณ อีนี่มันเป็นใคร ฉันถามว่าอีนี่มันเป็นใคร คุณมีเวลาพาผู้หญิงคนอื่นมาเดินเล่น แต่กลับไม่มีเวลาพาฉันไปซื้อของให้ลูกเนี่ยนะ ไหนคุณบอกว่าคุณมีประชุมไม่ว่างมาส่งฉัน ฉันก็เข้าใจคุณ แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เอ่อคือ
นี่เมียคุณเหรอคะ คุณก็บอกเขาไปสิ ว่าคุณน่ะเบื่อเขาเต็มทน แล้วก็กำลังจะขอหย่ากับเขา
หุบปาก ใครสั่งให้แกพูด อีนี่ก็หน้าด้านจริงๆ รู้ทั้งรู้ว่าพี่หยงมีลูกกับฉันแล้ว ยังจะมาเป็นเมียน้อยเขาอีก
ก็คุณมันทำหน้าที่เมียได้ไม่ดี พี่หยงเขาก็เลยต้องออกมาหาความสุขกับฉัน เขายังบอกกับฉันอีกนะว่า ตอนอยู่กับคุณน่ะ แข็งอย่างกับท่อนไม้ แล้วฉันผิดตรงไหน ที่ฉันให้ความสุขพี่เขาได้
พี่ พี่จะหย่ากับฉันจริงเหรอ พี่จะทิ้งลูกกับฉันจริงๆเหรอ พี่ตอบสิใช่ไหม ตอบสิ
โอ๊ยนี่ฉันพูดขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ น้ำหน้าอย่างเธอจะเอาอะไรมาสู้ฉัน อย่าคิดนะว่าแค่เอาเรื่องลูกมาอ้างแล้วเขาจะยอมเลือกเธอ ฉันยังสาวยังสวย จะมีลูกให้พี่หยงอีกสักกี่คนก็ได้ อย่าหวังเลยว่าเขาจะเลือกคนอย่างเธอ
โอ๊ยคำก็สวยสองคำก็สวยสวยมากใช่ไหม
อุ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด ผมบอกให้หยุดไงได้ยินไหม
นี่คุณ คุณจะเดินหนีปัญหาแบบนี้เหรอ นี่คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า ผู้หญิงสองคนก็ทะเลาะกันเพราะคุณ คุณไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
คนหนึ่งก็เป็นภรรยาของผม และเป็นแม่ของลูกผม อีกคนก็เป็นผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด คุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ
เอางี้ ผมมีวิธี
พอได้แล้ว ผมบอกให้พอได้แล้ว ผมบอกให้พอได้แล้ว
น้ำหน้าอย่างแกจะเอาอะไรมาสู้ฉัน โสมก็โสม ดูแต่งตัวสิ ถ้าไม่บอกคนอื่นเขานะ คงคิดว่าเป็นพี่สาวพี่หยง ทำตัวอย่างกับป้าแม่บ้าน ที่รัก ไปกันเถอะค่ะ อย่าไปสนใจเลย ที่รักมานี่
หยง ฉันอยู่กับคุณตั้งกี่ปี ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน
ดูหน้าแกก่อนไหมค่อยมาตั้งคำถามอะดูสารรูปตัวเองซะก่อน พี่หยง พี่ พี่รัก พี่รักเป็นอะไรอ่ะ พี่รักเป็นอะไรอ่ะ
พี่หยง รีบโทรหารถฉุกเฉินเร็วสงสัยโรคหัวใจพี่หยงจะกำเริบอีกแล้ว เร็วสิ พี่
เออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้มีคนเป็นโรคหัวใจกำเริบอยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ ค่ะค่ะ พี่หยง พี่หยง โอ้ยพี่หยง พี่หยง
ใครเป็นญาติคนไข้คะ
ฉันเองค่ะ
เชิญเข้าพบหมอข้างในด้วยค่ะ
ฉันเป็นภรรยาของเขาเองค่ะ
อืม ตอนนี้คนไข้อาการหนักมากนะคะ ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน หมอจะให้ญาติคนไข้เซ็นยินยอมรับการผ่าตัดตรงนี้นะคะ
แล้วตอนนี้พี่หยงเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ว่าจะยังไงคุณหมอต้องช่วยสามีฉันด้วยนะคะนะคะ
หมอจะทำให้เต็มที่ค่ะ แต่หมอไม่รับรองนะคะ ว่าหลังการผ่าตัดแล้ว คนไข้จะกลับมาหายเป็นปกติเหมือนเดิมไหม ถ้าโชคดีก็อาจจะกลับมาหายเป็นปกติ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปตลอดชีวิต ยังไงหมอขอให้ญาติทำใจเผื่อไว้ด้วยนะคะ
อะไรนะ พี่หยงจะเป็นเจ้าชายนิทราเหรอ แล้วหลังผ่าตัดเสร็จ ก็ไม่รู้ว่าจะหายปกติไหม เอ่อ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอตัวก่อนนะ
ไหนเธอบอกว่ารักพี่หยงมากไม่ใช่เหรอ แล้วพอตอนนี้พี่หยงไม่สบายต้องมีคนคอยดูแล ทำไมเธอใจดำแบบนี้ล่ะ
แล้วใครจะไปโง่อยู่ต่อล่ะ ฉันยังสาวยังสวย ฉันไม่เอาเวลาทั้งชีวิตไปดูแลคนพิการแบบนั้นหรอก ที่ฉันคบกับพี่หยงอะนะ ก็เพราะว่าพี่เขารวย ให้ความสุขฉันได้ แต่ถ้าตอนเนี้ยเขาให้แบบที่ฉันต้องการไม่ได้แล้วอะใครจะโง่อยู่ต่อล่ะ ยังไงเขาก็เป็นสามีเธอ จัดการเองแล้วกันนะ ฉันขอบาย
ทีนี้คุณรู้หรือยังล่ะ ว่าใครที่รักคุณจริง ตอนที่คุณลำบากที่สุด ใครที่อยู่เคียงข้างคุณไม่ทิ้งคุณไปไหน
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยเตือนสติผม ถ้าไม่มีคุณช่วยผมหาวิธี ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลย ว่าผมต้องทำยังไง ขอบคุณมากนะครับพี่ นิโย
นี่พี่เป็นอะไรมากเปล่า ฉันเป็นห่วงพี่แทบแย่ แล้วพี่เจ็บตรงไหนไหม แล้วพี่ทำไม
ที่รัก ผมผิดไปแล้ว ยกโทษให้ผมด้วยนะ ต่อไปผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณนี่เร็วกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ ไปให้พ้นเลยนะ
ที่รัก
ทีนี้เป็นไงล่ะ ตอนนี้ถึงคุณจะเสียใจแค่ไหน ก็ไม่สามารถกลับไปย้อนอดีตเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก ตอนนั้นคุณไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง ทำให้คนที่คุณรักผิดหวังและเสียใจ ผมบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งนะ ตอนที่คุณเจริญรุ่งเรือง คุณมีเงิน จะมีผู้หญิงมากมายที่เข้ามาหาคุณเพื่อหวังความสบาย แต่ตอนที่คุณลำบากและคุณล้มเหลว จะมีแค่ผู้หญิงที่รักคุณจริงเท่านั้น ที่จะอยู่เคียงข้างคุณไม่หนีหายไปไหน ตอนนี้เหมือนคุณกำลังทำให้ผู้หญิงคนนั้นหายไปจากชีวิตคุณ ยังยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะ รีบตามเธอไปสิ